คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำหรือชักชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้พบกับผมและเว็บ mgwin88plus เว็บที่มีเกมให้เลือกเล่นมากที่สุดในประเทศไทย วันนี้เหมือนเดิมครับ เรามีเกมมารีวิวกันอีกแล้วครับผมเป็นเกมจากค่าย PG ครับผม ชื่อเกมว่าเกม lucky neko ครับ หรือว่าเกมแมวนำโชคนั่นเองนะฮะ และทุกคนสามารถเล่นเกมนี้ได้ที่เว็บ mgwin88plus เท่านั้นนะครับผมเป็นเกมจากค่าย PG หน้าตาเกมเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูอัตราการแตกของมันเนี่ย เรามาดูก่อนนะครับว่าตารางการจ่ายของมันเป็นยังไง มีสัญลักษณ์ scatter ครับ ก็คือสัญลักษณ์ free spin นั่นเอง แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y ครับผม และตัวที่จ่ายเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวพี่แมวตัวนี้นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาจะเป็นสัญลักษณ์เลข 10 ตรงนี้ครับผม จุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือตัวคูณสัญลักษณ์แมวนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวคูณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามสัญลักษณ์แมวแต่ละตัว โอเค อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไร ก็มีสัญลักษณ์ scatter ก็คือ free spin ถ้าได้ 4 ตัวก็จะได้หมุนฟรี 10 รอบนะครับ แล้วก็มีเกมนี้ครับ มีฟีเจอร์การซื้อ free spin ครับผม โอเคครับ ผมเริ่มเดิมพันด้วยทุน 600 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการซื้อฟีเจอร์ free spin แล้วก็เรามาดูกันครับว่าอัตราแตกของมันเนี่ยจะดีจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ผมจะเดิมพันครั้งละ 5 เหรียญนะครับผม มาดูกันว่าผมซื้อฟีเจอร์ free spin แล้วอัตราการแตกของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค 300 ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 375 เหรียญนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ scatter 4 ตัวได้เข้าการหมุนฟรีนะครับ กดเริ่มนะครับ เริ่มที่คูณ 2 นะครับ แมวแต่ละตัวจะเพิ่มครั้งละคูณ 2 ครับผม จะคูณ 2 ไปเรื่อยๆ แล้วจะไม่หายไปนะฮะ คูณ 4 ครับ ตอนนี้ คูณ 6 เข้าไปแล้ว ตัวคูณมาอย่างเดียวครับผม ตอนนี้รอแจ็คพอตแตก คูณ 10 ครับ คูณ 12 24 คูณ 14 ไปแล้วครับ เพิ่มมาอีก 10 28 ครับ 14 คูณ 2 28 เงินรางวัลรวม 90 ครับผม การหมุนอีก 4 ครั้ง คูณ 18 ไปแล้วครับผม 148 มาแล้วฮะ โอ้โห อัตราการแตกเงินรางวัลรวมทั้งหมดเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะครับผม 148.50 ยังเหลือการหมุนอีก 4 ครั้งครับ คูณ 18 จุดเด่นของเกมนี้คือคูณตัวคูณเนี่ยจะไม่หายไปนะครับผมทำให้เราได้รางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้อีก 1 ครั้ง 26 แล้ว 26 656 ครับ Scatter 3 ตัวลุ้นอีก1ตัวมาไหมมาไหมไม่มาแต่ว่ายังได้รางวัลอยู่ครับ ลุ้นอีก1ตัวมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าไม่มา เงินรางวัลก้อนโตครับผมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เรามาดูกันครับ160 100 200ครับรางวัล mega ตอนนี้คุ้มค่า free spin ของเราแล้วนะครับถือว่าได้กำไรอยู่ครับผม ไปต่อหมุนครั้งสุดท้าย คูณ28ได้มาแต่ตัวคูณครับผมไม่ได้เงินรางวัลนะฮะ เงินรางวัลรวมทั้งหมดจากการหมุน free spin ครั้งนี้คือ470เหรียญครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเกมนี้ถือว่าอัตราการแตกเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆไปทางค่อนไปทางดีนะครับผมถือว่าใช้ได้ครับผมใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกม Lucky Neko สามารถเข้ามาเล่นได้ที่เว็บ mgwin88plus นะครับผมเว็บที่มีเกมให้เลือกเล่นมากที่สุดในประเทศไทยและวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเอาเกมใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ